พี่ดูที่นี่
โอ้สไลด์เก็ต
อะไรอะไรกัน
เก็ตสไลด์มาด้วย
เฮ้ยเจอตัวอะไรเนี่ย
ไหน ไหนสิ ด้วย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 เก็บ
เสียงหมา
นี่มันมีกระดูก
เฮ้ย อะไรทำไมมันรักเนี่ย อุ้ยหมานะ
หนูมีอันเดียวอ่ะ
มันไม่รักแล้วแหละ
พี่หิน
มันจะกัด
มันจะหาแกะ มันมีนะ มองหนูเฮ้ยมันหายเลย เฮ้ยพี่หินน่ารักมันหายเลยอ่ะ
มัน
ไม่รู้นะ
ไปเร็วหาแกะเราต้องหาแกะก่อน
ไอ้บอลลี่บอลลี่เอาบอลลี่ไปด้วย
ไหน ไหน
เนี่ย โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ย
ทำไมอะ
เห็นไหม เห็นเบอร์รี่ไหมโอ้โหคนหนูเพิ่มเลย พี่หินเอาไปปลูกพี่อ่ะต้นไม้ปลูกได้นะ
แล้วกิน
กินได้กินได้มันอร่อย
เอาแล้วเก็บยังไงพี่ฟันทิ้งหมดเลย
เก็บอันนี้ไงเก็บแบบนี้ไงเก็บอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาไปปลูกอันเนี้ยอันเนี้ยพี่หลินเอาไปปลูก ไปพี่หลินเราต้อง
ไม่เปิด
เราต้องไปหาหมู่บ้านกันก่อนเพราะเราขอ เฮ้ยบอลลี่เกิดอีกแล้ว เฮ้ยบอลลี่ ตัวเนี้ยดีนะหนูไม่ได้ทุบอ่ะ แล้วพี่หลินเราจะไปแล้วนะ
ไป
เราเจอใครตัดไม้ด้วย
ไม่ใช่ที่เราตัดไว้หรอ
ตัดตามอยู่ไหนอ่ะ
อยู่เนี่ย
ไม่เอา
จะมืดอีกแล้วเหรอ
โอ้โห ขุดอีกแล้ว
ชีวิตฉันอยู่แต่เบอร์รี่นะนะ
ขุดขุดขุด ขุดเถอะมันจะมืดแล้วเนี่ย
อยู่ตรงไหนอะ
ขุดตรงนี้นี่ขุดตรงนี้เลย
ไหนอะ
เห็นเบอร์หนูเนี่ย ฮะ
เห็นก็ได้ อยู่ข้างๆยัง
ขุดแล้วตรงนี้ กดลบลบไปทางนู้น
แล้วแล้วทำไมไม่ขุดก่อนเนี่ยอะไรพี่รีบ
พี่หลินขุดเร็วๆ
ก็น้องไอบังอะพี่จะขุดได้ไงนะ
ไปไป
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟไฟ ไฟไฟ
อืม มีอยู่อันเดียวนะไฟอยู่ในรูกันอีกแล้ว
ไม่อยู่กันอยู่อีกแล้วต้องหาคนเดียวอะหาสามบ้านแล้วนะพี่หลิน มันมืดอ่ะแล้วหนูยังหาแกะไม่เจอเลยโหพี่ หิน
หินเยอะละ
แกนี่พี่คุณเห็นหนูก็จะพังเนี่ย พี่เห็นไม่จะพัง
ก็ครับดิพี่
ไม่บอกครับ พี่หลินทำอะไรกัน
ก็จะเอาโต๊ะคราฟไง
เอาโต๊ะค่ะบอกอ่ะ
เออ
เอาโต๊ะค่ะวาง
อ่ะเอาลบ เอามันติดอันเนี้ยมาทอดอ่ะ
พี่หลินทุบไม่ทุบ ของหนู นี่อยู่ในโต๊ะครับนะของหนูอ่ะอยู่ในที่โต๊ะครับ เรากำลังทำความพี่หลินมีมีถ้วยน้ำไหม
ไม่มี
จะปลูกเอ้ยเอ้ยนี่ไงหนูปลูกได้แล้ว
แล้วไม้พี่ไปไหนมา
พี่หลินทำนามาดิหนูปลูกได้แล้ว
โอ้ยปลูกตรงเนี้ย
ใช่ปลูกตรงนี้ จะจอให้มันอยู่ ไม่ปลูก
กินก่อน
น้อยอุด ต้องรอให้มันเช้าอีกแล้ว หนูต้องกินเพิ่มพลังแต่ก็รีบก็จะหมดแล้ว
เบอร์รี่เผาได้ไหม
เผาไม่ได้กินสดๆเลย มันก็ยังไม่มืดนะ มันก็เช้าอยู่เลย
ไง
ใช่
แล้วให้รีบขุดทำไมเนี่ย
ลองลองทุบดู ยังเช้าอยู่เลย
ลองทำเป็นขั้นบันไดขึ้นมาเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วหนึ่ง
เอาน้องไอเราจะแย่งพี่ขึ้นทำไมเนี่ย
เร็วเร็วเร็วเราต้องหาสลับ
เออไม่เห็นจะมืดเลย
เราต้องหาสลับปิดเผื่อเผื่อมันมืดไง
เออปิดได้ยัง
อะไร เราหาสลับอยู่
ปิดดิ เดี๋ยวพี่เบลล่าเฮ้ยเจอแล้ว
เจออะไร
ชิคเก้น
ใส่ ที่มันร้องใช่ไหม
อืม
โอเคหนูหนูทำได้แล้ว
ทำอะไร
ทำได้แค่นี้
เฮ้ยเจออีกแล้ว เราต้องล่า
อย่าฆ่าวัวหนูว่าจะทำรีดนมวัวหน่อย
มันทำได้เหรอ
ทำได้แค่แค่เราต้องมีถัง
ตัวเองมีถังเนี่ย
ไม่หนูต้องโกงนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลินเข้าบ้านเร็วๆบ้านอยู่นี่เห็นชื่อหนูเนี่ยหนูอยู่ในบ้านเนี่ย
จำไม่ได้จำบ้านไม่ได้
ปิดอ่ะปิดอ่ะเปิดเข้ามาดิใกล้จะมืดแล้วเร็วๆ พี่ทำอะไรอยู่
ขุดไม้ก่อนจะไปเผาเนื้อสัตว์
มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว
โอเคพอละ
เอาเร็วๆเข้ามา
หลบดี
เข้ามาสิ ลบไป เดี๋ยว
อุ้ยได้ยินเสียงซอมบี้พอดีเลย
ดีนะหนูบอกไว้ทันอะ เอาพี่หลิน ปัก ปักไฟเรียบร้อยแล้วกินเผื่อทุบ
ตกทำไม
ไม่ได้ทุบของพี่หลินอยู่ตรงโน้นแล้วหนูก็ปักให้อยู่ข้างล่างอ่ะ อันนี้ของพี่หลินนะที่หนูปักแม่ของพี่หลิน ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อยู่ในรูอีกแล้วเราอะ
บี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  ซอมบี้ซอมบี้เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงซอมบี้เดินมาตรงนี้ บาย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 ซอมบี้พี่หลินหัวใจหนูมีครึ่งหลอดหนูตายอีกรอบนึงอะ
แล้วทำไมไม่กินเชอร์รี่
ตอนนี้หนูหนูว่าจะไปปลูก
กินเลย
แล้วของพี่หลินหมดยัง
แล้วสองอัน ไหนดูท่ากินดิ
หมดแล้วแต่ยังไม่หมดดีนะอาหารหนูเพิ่มขึ้นมาแล้วตอนนี้เหลือเหลือสี่อัน
นี่นะเหลือสี่อันนี้นะ
จริงสี่อัน
เช้าหรือยัง
โอ้โหจะรีบไปไหนเนี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ไหมเนี่ย
มืด มืดเต๋อ แล้วพี่นี้เราต้องหาแร่นั่นคือถัง ไม่มีอะไรเลย อันนี้คือนี่คือเราจะไปขุดถ่านไม่ขุดตรงนั้นเลย เราต้องค้าไปใหม่ไอ้ยผิดอัน
เดี๋ยวเถอะ
ต้องปัด ออกไปเหมืองดีกว่า มันสนุกดีถ้าเราขุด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  พี่ทำอะไรอยู่อะ
ว่าจะทำของแต่ไม่มีอะไรให้ทำ
คราฟอะไรอะพี่หลิง ผมว่าจะคราฟกล่องคราฟเรือไหม เอาเรือไปสัก อันเดียวเนาะ
เรือพายบนน้ำแข็งกันนะ ฮะ
ใช่พายได้
พายได้
นี่ไงนี่ไงพี่หลิงเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะพายให้ดู
อืม
พายไม่ได้กดไม่ได้ ตอนนี้กำลังขุดหินอยู่มือเปล่านะครับ ไม่มีอะไรเลย
นี่ใช้ค้อนคุณดิ เออช้ายิ่งกว่าเดิม
ใช้นี้ขุด คือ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  อุ๊บปิด
เช้ายัง
จะมือไปไหนเนี่ย
จะรีบไปกรุงเทพ
มือจะเต๋อเลย ถือขวานทำไม ถือขวานทำไมอะ ฮะ
เตรียมฟันน้องไอ
หนูมีดาบหนูจะฟันแดงกว่าเยอะจุ๊บเจ๊งจุ๊บเจ๊งจุ๊บเจ๊ง
แต่พี่มียาแม่มด
ยาอะไรเรานะไม่ใช่ยา
พี่ทำมาแล้ว
ไหนเอามาให้หนูดูดิ
ไม่ใช่ดู กินปุ๊บตายปั๊บอะ
ไม่ตายไม่ตายไม่
ตาย ตายเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ตาย ไม่ได้ตายครับปู ตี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  ตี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  ตอนนี้ผมกำลังมาหา พวกนะครับ ผม ผมครับผม ผมใครเอ่ยผมใครเนี่ยสีเหลืองเนี่ยอะ พี่หลิงเห็นที่มือหนูไหม พี่หลิง
เห็น
สีเหลืองผมใครเนี่ย
ใช่ผมเลยหนูไปเก็บดอกไม้มาแน่เลยเนี่ยน้องไอ
ผม ใช่หนูก็เลยเข้าเป็นอันนี้
ครับเป็นไร
ถ้าเป็นสีสีผมเนี่ย
ไหน
เหมือนเด๊ะๆเลย
นี่ในผมน้องไอสีม่วง
ใช่ผมผมของพี่หลิงน่ะสีเหลือง เหมือนเด๊ะๆเลย
ไม่เหมือนนะ เหมือนผมซอมบี้
ตัวพี่มันไม่มีผม
ผมมี
ไม่มี ฉันได้ฉันฉันได้ยินเสียงซอมบี้แหวกมา
แบะแบะแบะ
ตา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 กำลังอยู่ในตัวพี่หลิง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย ไม่ได้ดูในตัวพี่หลิงดิ มีคอ
โอ้ยเวียนหัวแล้วไง เช้าหรือยังไปดูต้นทาง
แล้วอยู่ข้างในตัวพี่หลิง
เช้าหรือยังให้มันไว
พี่เห็นหนูที่หน้าไหม เห็นไหมเห็นไหม ทำอะไรอยู่อะ หนูเข้าอยู่ข้างหลังนี่ก็พี่หลิงเป็นตัวผู้หญิงอะ หรือว่าพี่หลิงเป็นตัวผู้ชาย พี่ผู้หญิงแน่นอน
ๆพี่มองไม่เห็นตัวเอง ไหนดูตัวน้องไอดิ อ๋อเป็นเด็กหัวโล้นเนี่ยนะเด็กหัวม่วงเนี่ยนะ สวัสดีบุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำสวัสดี
นี่
พี่หลิงพี่หลิงมีท่าสวัสดีไหม
มีเนี่ยสวัสดี
ไม่แบบท่าแบบท่าแบบนี้เนี่ยแบบนี้
มีดิเนี่ยเออเดี๋ยวทำให้ดู นี่เนี่ย
ไม่ใช่สวัสดี
นี่
ให้พี่หลิงเหมือนท่าเหมือนหนูเลย
ไปหรือยังเช้าหรือมั้ง
พี่หลิงมาได้ มืด
<laughs>
ยังมืดอยู่เลยก็จะเช้าแล้วไม่รู้มันไม่ใช่เช้าหรือไง เออลงมาตรงนี้ได้ไง มันวางไม่ได้ อะ ทำไมมันจะมาจะวางได้ไง ผมจะวางได้หรือไม่กับเฟอร์รี่ที่ได้ ตอนนี้เหลือสองมาแล้วครับ นี่นี่
เริ่มจะเวียนหัวแล้วเนี่ยน้องไอ
จุ๊บ จิ๊บ อะปีปุงปีปุงปีจือ ถ้าสวัสดี ถ้าสวัสดีครับ ครับสวัสดีจ้า
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหนึ่งครั้ง
พี่หลินเคยรู้จักรูปอีโมจิไหม
ไม่รู้จัก
แต่ของหนูมีรูปอีโมจิอย่างเนี้ยอันเนี้ยพี่หลินอันเนี้ยอีโมจิแล้วก็มีรูปหัวใจอ่ะ
อืม
มันเดินหนูจะส่งหนูไปให้
เช้าหรือยังไปดูดิ
พี่หลินพี่หลินลองดูข้างล่างดิ มันจะมีที่หนูเขียนอยู่